สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Kapi Tanner ลูกชาวนานะคะ วันนี้จะมา อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะคะ ให้เพื่อนๆพี่น้องชาวนาด้วยกันได้รับทราบนะคะ บางคนอาจจะรู้แล้ว บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่ากรรมวิธีเราจะทำยังไงเกี่ยวกับ ปุ๋ยคนละครึ่งนะคะ โครงการปุ๋ยคนละครึ่ง หรือชื่อทางการนะคะมันมีชื่อทางการด้วยนะคะ ปุ๋ยและ ชีวภัณฑ์คนละครึ่ง คือโครงการช่วยเหลือค่า ใช้จ่ายปัจจัยการผลิตในการลดต้นทุน การผลิตข้าว แก่เกษตรกร ผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2567 ถึง 2568 โดย การที่รัฐบาลจ่ายครึ่งหนึ่ง ไม่เกินไร่ละ 500 บาท ต่อครัวเรือนและไม่เกิน 20 ไร่นะคะ เพื่อนๆจ๋า ทีนี้ การไปทำก็ ยุ่งยากนิดนึงนะคะสำหรับคนที่เป็นนะคะ คือการ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน ของธนาคาร เพื่อการเกษตร และสหกรณ์นะคะ คือธกส.นั่นเองนะคะ คือแอป BAAC Mobile คืออย่างแรกเลยนะคะ อย่างแรกเลยเราต้องไปเปิด บัญชีธนาคารใหม่ก่อนนะคะ คือ เสร็จแล้วก็ เอาเงินเข้าบัญชี สมมุติเราทำ20 ไร่ เราต้องเข้า10,000ทีนี้เราไม่มีเงิน10,000เอาที่ไหนมานะคะ เอาที่ไหนมา สามารถกู้ได้ นะคะ ถ้าเราไม่มีเงินเข้า ก็ไม่มีเงินจากรัฐบาลช่วยเหลือนะคะ เพื่อนๆจ๋า ใครที่สนใจจะ ร่วมโครงการก็ไปได้นะคะ ไม่มีการปิดกั้น แล้วแต่ใครจะเห็นชอบหรือเห็นไม่ชอบ เสรีภาพของ ชาวนาไทยทุกคนนะคะ เราเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตย เราสามารถ เลือกที่จะทำเลือกที่จะ ทำตามความต้องการของเราได้ โดยอยู่ใต้กฎหมาย ของประเทศไทยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราไม่สามารถที่จะทำได้ แต่เราก็สามารถบอกให้เพื่อนๆชาวนานะคะ ที่เขาอยากจะทำเขาอยากต้องการความช่วยเหลือจากรัฐบาลครึ่งๆเนี่ยค่ะ ท่านก็ ไปทำได้นะคะ ที่ธนาคาร เกษตรและสหกรณ์นะคะ หรือทางแอปพลิเคชัน BAAC Mobile นะคะ ของธนาคารเกษตรและ สหกรณ์หรือธกส.เราเนี่ยนะคะ พอทำ อย่างแรกนะคะ เปิด บัญชีใหม่ สมุดเล่มใหม่ว่างั้นเถอะนะคะ เอาเงินเข้าบัญชีรอไว้เลย พอเราเอาเงินเข้าเสร็จก็จะมีการเลือกสูตรปุ๋ยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ปุ๋ยทั้งหมดมี 13 รายการนะคะ สามารถเลือกได้เลยว่าคุณจะเอาสูตรไหนสูตรไหน แต่คุณไม่สามารถเลือกบริษัทที่คุณต้องการได้ สมมุติเราต้องการ เราเคยใช้อยู่บริษัทก ไม่มีสิทธิ์นะคะ จากนั้นรัฐบาลจะเลือกให้ท่านเสร็จนะคะ เลือกแล้วก็ พอเลือกเสร็จแล้วก็จะมีการ แผนการจัดส่งนะคะ แผนการจัดส่งนี่ คือจะส่งภายใน1 เดือน แต่ ก็ไม่ทราบว่า จะส่งให้ถึงบ้าน หรือจะนัดที่จัดส่ง หรือว่าให้ชาวนาไปเอาเอง อันนี้ไม่ทราบจริงๆนะคะ ไม่ทราบจริงๆ เพื่อนๆคนไหนทราบก็บอกด้วยนะคะ ว่าไม่ เราจะไปรับเอง หรือว่าให้เขาจัดส่ง มีค่าจัดส่งไหม อะไรทำนองนี้นะคะ เราก็ไม่ทราบ ทีนี้เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปได้นะคะ ที่ธนาคารธกส.อันนี้ไม่ใช่โฆษณานะคะ ตัวเองไม่เอาอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีเงินเข้าไปร่วมโครงการ ถ้ารัฐบาลจะช่วย ให้ช่วยแบบบริสุทธิ์ใจ เราถึงจะทำ ถ้าช่วยแบบนี้ครึ่งๆ บอกตรงๆว่าไม่แน่ใจว่าปุ๋ยที่ได้จะเป็นปุ๋ยอะไรนะคะ ใครจะรับประกันคุณภาพปุ๋ยนั้นมานะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าอันนี้เป็นความคิดของเรานะคะ ความคิดของคนอื่นอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งอาจจะว่า รัฐบาลช่วยดีทั้งนั้นนะเขาช่วย แต่ในเมื่อเราคนจนเราไม่มีเงินไปสมทบกับรัฐบาล รัฐบาลทำไมไม่ช่วยก่อนนะคะ ทำไมถึงให้ประชาชนเอาเงินเข้าบัญชีให้ก่อนนะคะ เอาเงินซื้อปุ๋ยว่างั้นเถอะเอาเงินซื้อก่อน ทีนี้คุณไม่มีเงินซื้อคุณจะเอาปุ๋ยที่ไหน นะคะ ก็แล้วแต่ความคิดนะคะ แล้วแต่ความคิดต่างความคิดต่าง ต่างคำพูด ต่างๆกันออกมานะคะ รัฐบาลเขาก็หาทางช่วยเหลือนะคะ แต่ว่ามันไม่ถูกใจเรา เข้าใจตามนี้นะคะเพื่อนๆ เข้าใจตามนี้ มันไม่ถูกใจเรา เราไม่มีเงินเอาไปเข้า เราก็ไม่ได้ก็จบนะคะ ถึงบอกเพื่อนๆว่าใครต้องการก็ โครงการปุ๋ยคนละครึ่งก็ไป ลงทะเบียนได้นะคะ ลงทะเบียน ตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมถึงวันที่ 31 นะคะ 31 กรกฎาคมสิงหา นี่เนี่ยค่ะ 15 ถึง 31 กรกฎานี้แหละค่ะ ถ้าไม่ผิดนะคะ ถ้าไม่ผิด แต่เริ่มต้นวันที่ 15 นะคะ ใครจะไปก็รีบๆหน่อย ใครไม่ไปก็ ทำนาของเราไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ลาไปก่อนนะคะ Madam Kapi Tanner บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ